ยามเช้าตรู่แมงภู่จะบินไปไส ตะเว็นยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใสดังใจหมายปอง เหลียวแลมองดอกไม้ใบเขียว เหนียวใจใฝ่ฝันเพ้อลำพันคอยคอง หอมดอกไม้กลิ่นโหยลงมา ตะเว็นยังมัวอย่ามัวเคียงอาย
ฝนก็ตกมันมืดเว้น สองสามมื้อแล้วฝนตกริน สบายดี สวัสดี พี่น้องมื้อสุขุสุคน
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมีไก่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาววิถีชีวิต นี่ก็สามีเพิ่นก็ลุยเองเด้อพี่น้องวันนี้ปิ้งไก่
นี่ปิ้งตับไก่พี่น้อง
ก็ได้ไปหลายปิ้งเติบเลย ก็ยังอีกหลายอยู่เนาะบ่ทันครึ่งเนาะ
แม่น อันนี้มันแข็งกาแฟน้ำใบตัวเนี้ย
ตัวนี้
มันแข็ง
หากะออกแต่ตู้หากะออกแต่ช่องฟิตยังแช่น้ำไว้ตัวนี้นะเอือบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอือบเรียบร้อยแล้วก็
มันเชื่อ
หนีบ
นี่น้องสาวเพิ่นก็เฮ็ดไข่พี่น้องซอยกันคนคนละอย่าง
ก็มื้อนี้มีอยู่สองเมนูเนาะขอเครื่องขายครับมื้อนี้มีสองอย่างพี่น้องมีหนึ่ง
ปิ้งตับไก่
ปิ้งตับไก่สองก็คือ
หนึ่งไข่ปิ้ง
หนึ่งไข่ปิ้ง <laughs> หรือว่าไข่ปิ้งอะไรเนาะอย่างงงๆนี่เพราะว่าที่มาของไข่ปิ้งก็คือเพิ่นเอาไข่นั้นมานึ่งแม่นบ่แล้วก็เสียบไม้เข้าไป
ก็แล้วแต่คนตั้ง เสียบไม้
อืม
เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งแต่ว่าความเป็นจริงก็คือไข่นึ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้มาเบิ่งน้องสาวเพิ่นกำลังลุย
ไข่
ฮอดขั้นใดแล้วทางนี้เอ๊ะสิแล้วแหละสบายดีล่ะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น้องสาวหล่าเพิ่นลุยนะพี่น้องเอ้ยลุยไข่นึ่งเฮาเอามาใส่ซึ่งไว้แล้วก็แล้วก็ไปนึ่งมันสุกบัดแล้วก็เฮาเอาไปนะพี่น้องเอาไปเสียบใส่ไม้แล้วนั่นแหละที่มาของเอิ้นว่าไข่ปิ้งแต่ว่าความจริงมันคือไข่นึ่งนั่นแหละพี่น้องนึ่งไข่ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะมีหยังแหน่ส่วนผสมเจ้าใส่ไป
ไข่แล้วก็เกลือเป็นนัว
ไข่กับแป้งนัวขนอรสดีเพิ่นบ่แล้วก็มี
ขนมเกลือ แล้วก็น้ำหน่อยนึงเพราะว่าเห็ดหอม
อืม
แป้งนัวกับอันนั้นมันละลายอะนะ
แม่นๆ <laughs> แต่ที่สำคัญก็คือ เป็นสูตรลับเฉพาะของน้องสาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่อันนั้นมานำอ่าถั่วหยังก็หยังล่ะนะ
อ๋อพริกไทยเราลืม
เออพริกไทยพริกไทย <laughs> พริกไทยแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างและส่วนผสมก็อ่าตามตามสูตรตามสูตรของน้องสาวพี่น้อง
แต่ผักบัวก็ได้แต่ว่าบ่ได้ใส่
อืมแต่บางบ่อนเพิ่นก็ใส่ผักผักบัวล่ะเนาะใส่ผักบัวแต่ว่ามันดำพี่น้องเวลาเรานั่นแล้วมันจะดำอันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ได้ใส่แต่พริกไทยมันหอมก็สองซึ่งมื้อละสี่แตะนั่นล่ะเนาะเราไปตลาดมื้อนั้นแป๊บเดียวเนาะสิบนาที <laughs> หมดเลยพี่น้องเอ้ยลูกค้าหึมพึกเลยส่วนน้องอนนท์ก็อยู่นำแม่เฒ่าแล้วมาเบิ่งทางนี้ต่อมาเบิ่งทางด้านสาวหมิงเพิ่นต่อก็อยากเปื้อนๆในจักหน่อยมื้อนี้เพราะว่าฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย สองสาม มื้อเลย
ย่างเที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันก็สิเปื้อนแหน่ฝนตกช่วงนี้ช่วงนี้เข้ามื้ออื่นน่าชีวิตอยู่วันที่เก้าเนาะ
อืม แม่นๆ
น่าชีวิตอยู่มันเปื้อนแหน่เด้อพี่น้องเบิ่งแม่ค้าก็หัวยิงหัวยองแหน่สิประมาณนี้พี่น้อง
นี่แหละแม่ค้าเนาะ
อืม
ก็ปิ้งได้หลายเติบแล้วใกล้สิแล้ว
มันก็เปื่อยเราก็ค่อยๆหนีบไปจับแห้งกะบิไปพี่น้องเอ้ย
บ่าวกุ้งก็เป็นคนเนาะถ่ายทอดวิถีชีวิตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะได้เบิ่งได้ชมนี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องทางฝั่งนี้พี่น้อง <laughs> เนาะวิถีชีวิตของแม่ค้าก็สิประมาณนี้
ว่าทั่วไปประมาณนี้แหละ
ตอนเช้าก็ตื่นประมาณจัก
ตื่นเช้าๆตีหนึ่ง
ตีหนึ่งหรือว่าหนึ่งโมงอืม
ไปขาย
ลงตลาดตอนเช้าๆ
ตีสามตีสี่ไปขายแล้วก็ตอนเช้าก็กลับมาเนาะ
ก็มีพี่น้องหลายคนอยู่เพิ่นว่าบ่าวกุ้งถ่ายให้เบิ่งแหน่ตอนลงตอนปิ้งแล้วก็ตอนลงไปขายนั่นน่ะได้บรรยากาศคักแต่ว่าฟังเบิ่งพี่น้องช่วงนี้ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยฝนตกแบบนี้นะถ้าว่าลงไปมันก็สิยากการถ่ายทำเราเนาะสามีเนาะมันถ่ายทำลำบาก <laughs> เออ
ลำบากแม่น
มื้อใดมันแดดคักๆพี่น้องอะบรรยากาศดีๆแล้วบ่กุ้งสิได้เก็บภาพบรรยากาศให้ช่วงนี้ก็ลงตลาดมันก็เปื้อนแหน่ก็คือคลิปก่อนเนาะลงถ่ายมันก็เปื้อนมันก็บ่งามพี่น้องเอ้ย
แม่นมันเปื้อน
มันก็บ่คัก <laughs> มันก็บ่อยากคักปานใด
ยามเช้าตรู่แมงภู จะบินไปไส ตะเวนยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใสดังใจหมายปอง เลี้ยวแลมองดอกไม้ใบเขียวเขียวใจไฟฝันเพ้อลำพันคอยคอง
จิ๋วจิ๋ว จิ๋วเอ้ย พาลูกนอนเว้นแล้วจิ๋วเอ
ของดอกไม้กลิ่นโหยลงมา
้ย <laughs>
ตะเวนยังมัวอย่ามัวเอียงอายขวัญใจคอยคะนึงนำเสน่ห์เคยลำจะมาหรือใด จะมาหรือใดจะมาหรือใด
กุ้งใส่หมูอะ
ยามเศร้าตรู่ แมงผู้จะบินไปไส ตะเวนยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใสดังใจหมายปอง
ทางนี้ใกล้สิแล้วแล้วทางนี้ เดี๋ยวจักไม้แล้วสามี
ยังมาในหนักเบิ่งซ้ำว่าจังไม้ แต่ว่าแต่ละเทื่ออีแม่เพิ่นอันซาวอันสิได้สิประมาณสี่สิบปลายไม้
อืม
เฉพาะอันสองสามนี่นะ นับหนึ่งก่อนนะ สี่ สิบสอง สิบสี่สิบหก สิบแปดเก้าสิบสอง เก้าสี่เก้าหกเก้าแปดสามสิบสามสิบสองสามสิบสี่สามสิบหกสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดไม้
สามสิบเจ็ดไม้
ก็ชื่อ ประมาณสี่สิบเนาะ
ประมาณสี่สิบประมาณละ
สี่สิบสี่สิบปลายหน่อยๆเนาะ
สี่สิบไป
แล้วตอนนั้นก็ สิมา เบิ่งตัวนี้แล้วก็สิมาเอือบ
แกะตัวนี้แล้วก็เอื้อบแล้วก็นี่
มาเอือบมาหยังแล้วก็ปิ้งต่อ ก็คือเก่าพี่น้องมื้ออื่นเช้าประมาณ
ทีหนึ่ง
หนึ่งโมงหรือว่าตีหนึ่งก็ลุกมาปิ้ง เพื่อแล้วก็ประมาณจักสามโมงครึ่งก็ลงตลาดไปส่งอยู่ตลาดอยู่นะ
สามโมงนะ
ก็ สิเฮ็ดแบบนี้ซ้ำไปเนาะ <laughs> เฮ็ดวนไป
เฮ็ดประจำทุกมื้อพี่น้องแบบนี้
มีแต่สิเพิ่มเติมเมนูขึ้นมาแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนพี่น้องฝนตกคุมื้อก็
แม่น
น่าสิเอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะส่ำนี้
บางมื้อบางมื้อตกแห้งก็บ่ได้ปิ้งคือว่าพี่น้องฝนตกแห้ง
ก็ช่วงหนึ่งฝนตกแรงว่า สองสาม มื้อหยุดไปสองมื้อเนาะ มันตกแล้วบัดนี้เราลงขายแล้วบ่มีลูกค้ามื้อนี้ก็ฝนตกนี่จักสิเป็นจั่งใดนี่
มีคน
ค้างหม้อเรียบร้อย นี่แหละ นี่ เปิดแฟลชมาก่อนเลย <laughs> ก็ประมาณ
เหงื่อแตก
ปกติแล้วจัก นาทีละอันเจ้าหนึ่งแต่ละเทื่อ
สองสามห้า
หนึ่งไข่แต่เริ่มค้างหม้อจนแล้ว เป็นชั่วโมงพุ่นแล้วเนาะ
อ่ะประมาณชั่วโมงถ้าเป็นอันนั้นประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงประมาณนั้น หนึ่งไข่ เฮาเฮาต้องเปิดดุๆได้พี่น้องเปิดประมาณไว้จัก สองสามนาทีหรือสี่ห้านาทีก็เปิดเปิดเพราะว่าคันบ่แล้วมันสิระเบิด มันสิแตกนั่นล่ะเนาะ
เป็นเฮ็ด
เป็นระเบิดละมนูน <laughs> ส่วนทางนี้ก็ แล้วไปแล้วเนาะกระซามหนึ่ง
แต่ก็ตั้ง
กระซามนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องยังเหลือกระซามนั่นกะจังได๋ก็ ยังสิปรุงต่อบ่นี่เฮ็ดเลยเนาะ ตอนนี้ก็ตะเวนเย็นแล้วพี่น้องเอ้ยพอดี ฝนก็ตกบ่เซาหมดมื้อเลยมื้อนี้ <laughs> สองสามมื้อแล้วฝนตกลิ้นเนาะ
แม่แหละ
ก็เบิ่งข่าวเพิ่นว่าฮอด ฮอดวันที่ วันที่จังสิมีวันที่เก้าบ่
เก้ามื้ออื่นนี่แหละทั้งเบิ่ง
วันที่เก้าอืม
แต่ว่า ตกลิ้นไปเรื่อยๆก็บ่จักแล้วนี่
<laughs> เฮาก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่ <laughs> ก็มื้ออื่น เบิ่งข่าวกรมอุตุทางฝั่งไทยนั่นแหละเบิ่งข่าวเพิ่นว่ามื้ออื่นวันที่เก้านะฝนหมด แต่ก็บ่แน่นอนพี่น้อง <laughs> ฟังเบิ่งมื้ออื่นถ้าเราฝนฝนหมดเนี่ยก็เฮาขายสบายไปตลาดก็ง่ายอันนี้เฮาก็สิแลพี่น้องทางมันเปื้อน ไปเบิ่งน้องอนนท์เพิ่นอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ในเรือน พากันลงเซแล้วฮะ <laughs> พากันลงเซไปหาสอน <laughs> สบายดีพ่อ อานนท์เด้อพ่อ
ถนนอยู่ไหน
อยู่ในนำแม่เฒ่าไปเบิ่งก่อน
มันก็มาเข้าอยู่ใน
อานนท์ก็ส่วนนี่ก็ติดแม่เฒ่า นอนนอนใส่อยู่ใส่จ๊ะเอ จ๊ะเอลูก เอาเฮ็ดจังแม่น่ะอานนท์ผูกสบายดี
สบายดี สบาย
บ่นนท์ไม่ได้ผูกแม่เฒ่าลูก บ่ได้พี่น้องเอาเชือกผูกแม่เฒ่าแล้วก็จูงเพิ่นติดแม่เฒ่าช่วงนี้ห่วงแม่เฒ่าขนาดเลยพาเข้าใกล้ก็บ่ได้เพิ่นย้านแม่เฒ่าไปหลิ้นบ่บ่แม่
ฮะ
ย้านย้านเจ้าไปบ่จนผูกไว้
ไป
หลานกันพี่ลึกกันเลยหลานกันนะลูก
ปลูกแล้วปลูกเอง
<laughs> มื้อแลงขึ้นนอนนำแม่เฒ่าเด้ออีแม่เพิ่นนอนเฮือนใหม่อยู่เทิงเพราะว่าเพิ่นตื่นแต่เช้าเด้ <laughs> บ่ลูก
ตายบัดนี้
โอ้คือขนาดนั้นนอนพูน
ตายบัดนี้บ่เป็นไปบัดนี้
นอน นอนสบายดีกันลูกสบายดีสบายดีเร็ว
บัดนี้นะแม่ลูก
สบายดีก่อนลูกทุญาทุญาเพิ่นเขินเด้พี่น้องเวลาเอากล้องมาจ่อเพิ่นแล้วเพิ่นเขินๆอายๆแล้วเด้
ดูย่านะแม่ลูก
กำลังลิ้นม่วนอยู่เอ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าวดึงแล้วอ้าวอ้าวเจ็บอ้าวอ้าว
อืมไปเอา
ไปบัดนี้
เฮ็ดเอา <laughs> ลิ้นกับแม่เฒ่าสองคนโอ้ย่างอ้อมเฮือนเด้อบัดนี้
ยังลูก
<laughs>
ไปเอาแม่กินไปเลยไปเลย
แบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมื้อตอนแลงๆเพิ่นก็ลิ้นกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าส่วนแม่ก็เฮ็ดเวียกบางเทื่อก็อีแม่เป็นคนปิ้งสามีก็เอาเอาน้องอานนท์ก็แล้วแต่บางโอกาส
ไป
เด้ฝนเริ่มเอื้อนแล้วเด้เด้คือว่าไคๆแหน่มาแล้วอันนี้ถ่านบ่เนี่ยฮะคิดว่าดอกไผ่ผุ
แตก
<laughs> แตกคักอันนี้ <coughs> ถ่านแตกมันถึกน้ำเด้พี่น้องเอ้ยฝนตกไอ้เป็นจั่งใดท่านน่ะสิแล้วบ่
แล้วแล้วเลือกอันนี้เลือกตักเอื่อย
ส่วนน้องสาวก็ประจำตำแหน่ง
ทานเปิดไข่
<laughs> ประจำตำแหน่งเปิดไข่อันนี้ไข่นี่ต้องพิถีพิถันเด้ได้เผาตลอดเวลาเลยจนกว่ามันสิแข็งพอมันแข็งแล้วก็โอเคมันก็สบายบัดนี้ในช่วงแรกๆนี่นะมันจะอันตรายคันเราบ่เบิ่งคักๆก็มันสิแตกกระซ้ำที่สองบ่นี่
เออ
ไปเบิ่งอานนท์กินนี่ว่าลิ้นกับแม่เฒ่า
ดินอยู่หน้าบ้านก็บ่
ย้านแม่เฒ่าย้านแม่เฒ่าไปปะจนผูกไว้ <laughs> จนผูกแม่เฒ่าไว้อานนท์ฮะ
เพราะว่า คุณถูกไว้โพดว่า
<laughs> เออโพดว่า
ช่วงนี้ติดไม่เท่าแห้ง
มาอยู่พิติดแม่เฒ่าแฮงขนาดเลยไปไสบ่ได้เลยตื่นมาตอนดึกๆก็แม่เฒ่าแม่เฒ่าเอิ้นหา
ติดแห้งเลย จนกว่าติดแม่เองนะเดี๋ยวนี้นะตื่นมาแล้วหาเลย
ซ้ำซ้ำแม่กับลูก <laughs> อ้าวใกล้ๆสิแล้วแล้วเนาะ
ได้แล้ว
เย้ฝนกะ
มันมันขึ้นเลยมัน
จังไดตกจังไดเอื้อนอยู่พี่น้อง <laughs> เออ
พอมันขึ้นฝนตกมันเนี่ย ห้องมันห้องมาถีบเออ นั่ง
กะซ้ำหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาไป เป็นชั่วโมงเพื่อสิแล้วเนาะ เพราะว่ามันพิถีพิถันเด้พี่น้องตับมันอ่อนถ้าเราเฮ็ดแรงมันก็บ่ได้ต้องค่อยเฮ็ด ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง อย่าพาเบื่อกันเด้อ <laughs> บ่าวกุ้งก็ถ่ายพยายามเนาะถ่ายคลิป แล้วก็ถ่ายบรรยากาศงามๆวิถีชีวิตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ต้องขอขอบคุณและขอบใจที่ติดตามนะครับชมมาตลอดพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่บ่ข้ามโฆษณา เป็นผู้สนับสนุนหลัก <laughs> บ่ข้ามโฆษณาเลยต้องขอต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
บ่ข้ามโฆษณา ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้ก็ ฝนตก
อืม
อากาศก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง